안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ CHIQUITA BABYMONSTER กัน เพราะว่าในตอนนี้เนี่ย CHIQUITA กำลังทำรามยอนนะครับหรือว่าบะหมี่เผ็ดเกาหลีกำลังเป็นไวรัลหนักมากเลยทางฝั่งจีน แม่จีนที่เป็นเมนน้อง CHIQUITA เขากำลังตามหาซื้อมาชิมกันอยู่โดยเฉพาะรสที่น้องเนี่ยสั่งพี่โรร่าเลยนะครับว่าขอเป็นมาม่าเผ็ดชีสเท่านั้นต้องเป็นชีสเท่านั้นเลยชิจิบุนดักนั่นเอง พอแม่จีนรู้ปุ๊บว่า CHIQUITA ชอบ แล้วก็มากินให้ดูหม่ำๆให้ดูเนี่ยในรายการนะครับหลังจากนั้นมาแม่จีนสั่งชำบอกว่าจะลองเอามาชิมตามน้องแคนนี่ในจีนตอนนี้กำลังเริ่มขายดีขึ้นเรื่อยๆ และจากที่ขายดีอยู่แล้ว แฟนเก่ารวมถึงแฟนไทยก็แบบ CHIQUITA จะทำให้ของหมดสต็อกอีกหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ย CHIQUITA ทำรามยอนนะครับโซเอาฉ่ำมากโดยเฉพาะในออนไลน์เนี่ยหาสั่งซื้อกันยากสุดๆ รอบนี้ที่จีนแม่จีนก็ตื่นเต้นฮือฮานี่แค่น้องเนี่ยกินในรายการยังไม่ได้แบบโปรโมทอะไรจริงจังขนาดนั้น ยังมีคนซื้อตามเป็นกระแสเป็นไวรัลเกิด CHIQUITA เอฟเฟกต์รามยอนขึ้นมาขนาดนี้ ถ้าหากว่ามีความแบบพรีเซนเตอร์หนึ่งอะไรเอ่ยหนึ่งเชื่อว่ายอดขายเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นมากๆแน่นอนนะครับ CHIQUITA ก็บอกว่าเข้าได้นะคะสปอนเซอร์เข้าหนูได้ CHIQUITA ก็แซวตัวเองไว้ ตอนนี้ยังไม่มาแต่อนาคตไม่แน่ อาจจะกำลังเล็งๆ CHIQUITA อยู่ก็ได้ หรืออาจจะมาแล้วแต่ว่าทางค่ายยังไม่ confirm เพราะว่ายังให้เด็กๆเนี่ยรับงานวงกันก่อนงานเดี่ยวยังไม่ถึงเวลาในตอนนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้ามาปุ๊บเปิดตัวปุ๊บรับรองยอดขายพุ่งขึ้น รับทรัพย์รับกำไรรัวๆแน่นอนมารอวันที่ CHIQUITA สานฝันตัวเองให้เป็นจริงกันดีกว่านะครับกับการได้เป็นพรีเซนเตอร์บะหมี่เผ็ดหรือว่ารามยอนที่ CHIQUITA โปรดปรานความฝันที่ CHIQUITA นั้นอยากทำให้สำเร็จอีกหนึ่งหลังจากที่ได้เดบิวต์แล้วนั่นก็คือการเป็นพรีเซนเตอร์มาม่าเผ็ดนั่นเองทุกคนอยากเห็น CHIQUITA เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็น global brand ให้กับมาม่าเผ็ดเกาหลีหรือเปล่าคอมเมนต์กันมานะครับหรือในตอนนี้ใครเนี่ยสั่งมาชิมสั่งมากินตามน้องแคนนี่กันแล้วบ้างเม้นมาบอกกันหน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ 안녕.